ท่านกำลังฟัง Thossaporn's Story Podcast สวัสดีครับทุกคนยินดีต้อนรับเข้าสู่ Thossaporn Story Podcast ประจำวันอาทิตย์ที่ สิบ มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ หรือปี สองพันยี่สิบเอ็ด นะครับ สำหรับ episode นี้ก็เป็น episode ที่ สามสิบเอ็ด แล้วนะครับ ที่หน่วยได้จัดพอดแคสต์มากันอย่างต่อเนื่องนะครับ เพื่ออัปเดตสถานการณ์แล้วก็ชีวิตประจำวันนะครับ ในแต่ละสัปดาห์นะ เหมือนเป็นการอัปเดตเล่าเรื่องให้ฟังนะครับ ว่าในโตเกียวนี้มีอะไรเกิดขึ้นบ้างนะครับ แล้วก็ชีวิตการเรียน แล้วก็รวมถึงข่าวอัปเดตต่างๆเกี่ยวกับทางด้านการเรียนต่อทุนรัฐบาลญี่ปุ่นอะไรต่างๆนะครับ เดี๋ยวก็จะมาพูดให้เพื่อนๆทุกคนได้รับฟังกันนะครับ รวมถึงเรื่องของชีวิตประจำวันในการเขาเรียกว่าอะไรอ่ะ การทำเรียน เอ่อ การเรียน การวิจัย การทำแลบอะไรพวกนี้เนาะ ก็ สำหรับสัปดาห์ที่ผ่านมานะครับ ที่จริงมันก็ยังเป็น Winter Vacation นะครับ ก็เป็นวันหยุดอันเนื่องมาจากที่ว่าแลบหน่วยเนี่ย เมื่อก่อนนี้ก็คือประกาศไว้แล้วนะครับ ว่าจะมีการหยุดยาวนะครับ จนถึงสัปดาห์ต่อไปเลยที่จริงนะครับ แต่ว่าตอนนี้เนี่ยด้วยความที่สถานการณ์เนี่ยมันเปลี่ยนแปลงไปนะครับ ด้วยความที่ว่า เอ่อ โคโรนาไวรัสมันค่อนข้างที่จะกลับมาระบาดหนักนะครับ ในประเทศญี่ปุ่นเนาะ ในโตเกียวก็ค่อนข้างที่จะหนักมากๆนะครับ ทำให้ในช่วงระหว่างส่งท้ายปีเก่า เอ่อ ส่งท้าย ส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่เนี่ย มันก็มี เอ่อ เคสผู้ติดเชื้อเพิ่มขึ้นอย่างต่อเนื่อง แล้วก็มีเหตุการณ์ต่างๆที่ทำให้ทางอาจารย์นะครับ เขาก็ต้องพิจารณาว่า เอ่อ อาจจะต้องเปิดให้นักศึกษานะครับ เข้ามาทำวิจัยที่ ที่แลบได้ก่อนที่ ก่อนที่ เอ่อ การประกาศสภาวะฉุกเฉินอาจจะส่งผลต่อการปิดนะครับ มหาวิทยาลัยหรือว่าปิดห้องแลบอะไรต่างๆเหล่านี้ได้นะครับ เพราะว่าถ้าหากว่านักศึกษาไม่มีผลการทดลองอะไรเงี้ย มันก็ค่อนข้างที่เป็นการยากในการที่จะ เอ่อ ดำเนินการในส่วนของงานวิจัยต่างๆ ให้มันเป็นไปได้อย่างราบรื่นนะครับ ทางนี้ก็เลยทำให้ช่วงวันหยุดที่ผ่านมาตั้งแต่วันที่ เอ่อ วันที่ห้านะครับ วันที่ห้า วันอังคารที่ห้า จนถึง เอ่อ จนเป็นต้นมาเนี่ย เอ่อ ก็คือทางอาจารย์ก็ได้เปิดให้ทุก ให้นักศึกษาสามารถเข้าไปทำแลบได้นะครับ ทางนี้หนุ่ยก็เลยเข้าไปตั้งแต่วันที่ห้าเช่นกันนะครับ วันที่ห้า วันที่หก วันที่เจ็ด นะ หนุ่ยเข้าไปรู้สึกว่าน่าจะ นั่นแหละ ห้า หก เจ็ด ก็คือ สาม วันนะครับ ติดต่อกัน ส่วนวันศุกร์ก็คือเว้นไว้หนึ่งวันนะครับ คราวนี้เนี่ยก็เท่ากับว่าวันหยุดแล้วนั้นก็หายไปนะครับ หนุ่ยก็เข้าไปทำแลบต่างๆนะครับ ทุกๆวันนะ เข้าไปทำแลบแล้วก็เข้าไป ตอนที่เข้าไปเนี่ยก็เรียกว่าไม่เพื่อนไม่ได้มากันหรอกนะ เพื่อนมากันแค่ไม่กี่คนเท่านั้นเองนะครับ สมมุติว่าไปเนี่ยก็จะมีอาจารย์ อาจารย์ที่อาจารย์ผู้ช่วยศาสตราจารย์คนหนึ่งนะครับ แล้วก็มีเพื่อนของหนุ่ยคนหนึ่ง สองคนอ่ะสองคนแล้วก็ตัวหน่วยเองนะครับรวมกันก็ประมาณเนี้ยนักศึกษาประมาณสามคนต่อต่อต่อวัน สาม สี่ หรือห้าคนอะไรเงี้ยไม่ปกตินักศึกษามีเต็มแลบเนี่ยก็คือประมาณยี่สิบอ่าเกือบยี่สิบคนได้อะไรอย่างนี้นั่นแหละก็เลยเป็นเหตุให้ ช่วงวันหยุดของหนุ่ยก็หายไปในช่วงตรงนั้นนะครับ แต่อย่างไรก็ดีเพื่อความอุ่นใจไงเราก็เข้าไปเข้าไปเรียกว่าทำแลบทำทำเก็บผลอะไรต่างๆเอาไว้แต่ว่า ในที่สุดแล้วเนี่ยเมื่อพอตอนเย็นวันที่เจ็ดนะครับหลังจากที่รัฐมนตรีคณะรัฐมนตรีได้ประชุมกันแล้วก็ประกาศออกมาแล้วเนี่ยก็คือสถานสถานศึกษาเนี่ยไม่จำเป็นที่จะต้องปิดนะครับเพราะฉะนั้นแล้ว ทางอย่างมหาวิทยาลัยที่หนุ่ยเรียนอยู่เนี่ยเขาก็เลยไม่ได้มีการมาตรการในการปิดอะไรแต่ว่าก็จะมียกระดับนะครับในในด้านของสภาวะฉุกเฉินนะครับเกิดขึ้นก็อาจจะมีการจำกัดในการเข้ามหาวิทยาลัยของนักศึกษาอะไรประมาณนี้แต่ทางแลบหนุ่ยยังไม่ได้มีรายละเอียดตรงนั้นเข้ามานะครับเพราะฉะนั้นช่วงนี้เนี่ยก็ยังเปิดให้นักศึกษาสามารถที่จะเข้าไปทำแลบได้ตามปกติอยู่นะครับ ก็ ในส่วนของสัปดาห์หน้าปกติก็จะเป็นช่วงหยุดอยู่นะครับแต่ว่าตอนนี้ทุกอย่างมันเอ่อเปลี่ยนไปแล้วนะครับ <laughs> ก็สัปดาห์หน้าก็จะกลายเป็นสัปดาห์ทำงานตามปกติแล้วก็มีอาจจะมีการเขาเรียกว่าอะไรเดี๋ยวไปพบกับอาจารย์ไป discuss กันนะครับมากกว่ากันอาจารย์ไม่ได้มีการ meeting เกิดขึ้นนะเหมือนยกเลิกพวก weekly weekly meeting monthly meeting ต่างๆนะครับอันนั้นถูกยกเลิกไปแล้วก็เหมือนกับเรื่องของการเข้าไปทำแลบเนี่ยอาจารย์ก็ไม่ได้บังคับอะไรนะครับเพียงแต่ว่าให้เราจัดสรรเวลานะพยายามที่จะเข้ามาทำแลบอย่าเอาเก็บงานไว้ที่บ้านอะไรอย่างนี้มันมันอาจจะไม่ค่อยดีต่อสุขภาพ ทั้งกายทั้งใจอะไรอย่างนี้เนาะก็อยากให้มาที่แลบน่าจะมีคนที่คอยให้คำปรึกษาได้หรือว่ามีอุปกรณ์มีเครื่องไม้เครื่องมือแล้วก็เป็นการจัดสรรในเรื่องของสัดส่วนด้วยนะไม่อยากจะให้เรื่องของการพักผ่อนที่บ้านกับเรื่องของการทำงานมันมาปะปนกันเกินไปอันนี้หนุ่ยก็ค่อนข้างที่จะเห็นด้วยนะครับก็เพราะฉะนั้นแล้วในสัปดาห์ต่อไปก็จะเข้าไปทำแลบตามปกตินะครับเอ่อตั้งแต่วันจันทร์จนถึงวันศุกร์เลยนะครับแต่อย่างไรก็ดีเราก็ต้องมีการระมัดระวังเพราะช่วงนี้โควิดอย่างในโตเกียวนะครับก็มีมีเคสที่เพิ่มขึ้นเนี่ย สองพัน กว่ารายต่อวันในช่วงที่ผ่านมานะครับใน สองสาม วันที่ผ่านมาที่สังเกตได้แล้วก็ มันก็เป็น new high เป็น new high ในส่วนของเอ่อทุกๆจังหวัดเลยนะแทบจะทุกจังหวัดในประเทศญี่ปุ่นเลยนะครับในเขตปริมณฑลก็ค่อนข้างที่จะน่าเป็นห่วงเพราะว่าช่วงนี้ก็ทำสถิติทุกๆวันยอดรวมของทั้งประเทศก็เช่นกันนะครับนอกจากยอดของผู้ติดเชื้อแล้วเนี่ยก็ยังมีในเรื่องของคนที่เสียชีวิตนะครับรวมถึงคนที่อาการหนักแล้วก็ระบบการแพทย์นะครับโรงพยาบาลในในในย่านโตเกียวอะไรเงี้ยก็ค่อนข้างที่จะอยู่ในภาวะวิกฤตนะครับอย่าง ช่วงที่ผ่านมาเนี่ยก็ได้รับข่าวว่าอย่างคลินิกนะครับในเขตเมกุโระนะซึ่งเป็นเขตที่หนุ่ยอาศัยอยู่ด้วยนะครับในเมืองโตเกียวเนี่ยก็มี ผู้ป่วยเข้าไปทำการรักษาแล้วคราวนี้ทางแพทย์เนี่ยเขาไม่ไม่สามารถที่จะรักษาในคลินิกนั้นได้แล้วก็ต้องตามเหมือนเอาผู้ป่วยเนี่ยไปส่งที่โรงพยาบาลต่างๆปรากฏว่าโรงพยาบาลต่างๆไม่สามารถที่จะรับได้นะครับเนื่องมาจากว่ามันเป็นภาวะวิกฤตในช่วงของโคโรนาไวรัสตอนนี้นะครับแล้วก็เตียงฉุกเฉินอะไรต่างๆมันค่อนข้างที่จะแน่นแล้วก็เต็มอะไรอย่างนี้ก็เลยไม่สามารถที่จะรับเคสของผู้ป่วยรายนี้ได้นะซึ่งทางนายแพทย์ท่านแพทย์ท่านนั้นเนี่ยก็ถึงขั้นร้องไห้เลยนะครับว่าไม่สามารถที่จะหาเหมือน โรงพยาบาลให้กับผู้ป่วยคนนั้นได้อะไรอย่างนี้เนาะแต่ไม่แน่ใจเหมือนกันว่าตอนนี้เอ่อเป็นอย่างไรบ้างนะครับก็ ข่าวช่วงนี้ค่อนข้างที่จะน่าเป็นห่วงนะครับสำหรับในโตเกียวก็ถ้าหากว่าท่านใดอาศัยอยู่ในโตเกียวช่วงนี้ก็ต้องระมัดระวังพอสมควรนะครับทั้งเรื่องโควิดด้วยแล้วก็อากาศในช่วงนี้ก็ถือว่าอากาศหนาวมากเลยทีเดียวนะครับในช่วงตอนกลางคืนเนี่ยมีโอกาสที่จะติดลบหนึ่งลบสองหรือลบสามเลยทีเดียวนะครับก็คือต่ำกว่าศูนย์องศานะแล้วก็ในสภาวะปกติในช่วงตอนกลางวันถึงแม้ว่าจะมีแดดออกอะไรอย่างนี้แต่ว่ามันก็ยังอยู่ในเลขตัวเดียวอยู่นะครับแบบว่าเออไม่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 ถึงสิบองศาแน่ๆอะไรประมาณนี้นะครับแล้วก็ ในส่วนของวันอังคารที่จะถึงนี้นะครับก็มีมีพยากรณ์อากาศนะครับบอกว่ามีโอกาสที่หิมะจะตกนะครับอันเนื่องมาจากว่าวันนั้นเนี่ยจะมีฝนตกลงมานะครับก็ ชาวโตเกียวก็อาจจะได้เห็นหิมะกันนะครับในส่วนของโตเกียวเพิ่งจะเห็นมีโอกาสจะเห็นหิมะได้ในวันอังคารแต่ว่าในส่วนของเมืองอื่นๆอย่างเช่นทางตอนใต้ทางฝั่งทะเลญี่ปุ่นทางด้านคิวชูฟุกุโอกะอะไรทางนู้นเนี่ยก็ค่อนข้างที่จะประสบภัยในส่วนของหิมะนะเนื่องจากว่ามีมวลอากาศเย็นเข้ามาแล้วก็ภาวะเอ่อมีลมแรงนะครับเขาบอกว่าขนาดไต้ฝุ่นอะไรอย่างนี้เลยนะทำให้เอ่อเหมือนเป็นพายุหิมะนะที่พัดเข้าไปนะครับทำให้มี เรียกว่าหิมะปกคลุมแบบหนาแน่นเลยทีเดียวนะครับ ก็ก็ขอแสดงความเป็นห่วงกับทางนั้นด้วยนะครับบางทีคนไทยมาเจอหิมะก็อาจจะตื่นเต้นเนาะแต่ถ้ามันเยอะไปมันก็อืมค่อนข้างที่จะน่าเป็นห่วงประมาณหนึ่งเนาะในส่วนของช่วงนี้นะครับก็ คนที่สมัครทุนรัฐบาลญี่ปุ่นแบบ University Recommendation ที่อย่างที่ Tokyo Tech นะครับก็น่าจะเข้าสู่ ช่วงที่จะมาสัมภาษณ์เรียบร้อยแล้วนะครับก็ ช่วงนี้น่าจะเป็นช่วงที่อาจารย์ต่างๆ professor ต่างๆได้ส่งอีเมลไปหาท่านที่ผ่าน first screening ในส่วนของ document ในส่วนของเอกสารต่างๆเรียบร้อยแล้วนะครับก็จะนัดวันสัมภาษณ์นะครับแล้วก็รายละเอียดในการสัมภาษณ์ต่างๆนะครับก็มีความเป็นไปได้ว่าอาจจะสัมภาษณ์สองรอบอาจจะรอบแรกเนี่ยอาจจะสัมภาษณ์กับทางอาจารย์ professor ก่อนแล้วก็คนเดียวอะไรอย่างนี้แล้วก็รอบที่สองเนี่ยก็จะมีคณะกรรมการมีอาจารย์ท่านอื่นๆเนี่ยเข้ามาร่วมในการสัมภาษณ์ด้วยนะครับในส่วนของการเตรียมตัวนะครับก็คงไม่มีอะไรไปมากกว่าการเตรียม ในส่วนของ เนื้อหาวิชาการนะครับที่พื้นความรู้พื้นฐานในด้านสายวิชาที่เราจะเข้ามาศึกษาต่อหรือว่าสายงานวิจัยที่เราจะมาศึกษาต่อว่าจะต้องมีความรู้พื้นฐานอะไรบ้างนะครับแล้วก็ งานวิจัยก่อนหน้านี้ที่เราทำมานะครับว่าเราทำอะไรมาบ้างแล้วก็เหมือนขมวดปมนิดนึงนะครับเป็นสรุปเป็น pattern ให้ สรุปสั้นกระชับแต่ว่าได้ใจความมีรายละเอียดที่ ท่านคณะกรรมการหรือว่าท่าน professor สามารถที่จะเข้าใจได้นะครับอันนี้ก็ต้องเตรียมตัวแล้วก็อีกอย่างหนึ่งก็คือ plan ในเรื่องของการ สมัครเข้ามา เรียกว่าเรียนต่อมาทำงานวิจัยเนี่ยเราอยากจะทำเรื่องอะไรแล้วก็มีความคาดหวังอะไรนะครับก็เป็นพยายามเรียบเรียงให้เป็นระเบียบงานวิจัยต่างๆนะครับ นอกจากนี้เนี่ยคำถามที่ที่มักจะเจอนะครับก็คือเป็นเรื่องของว่าทำไมต้องเป็นที่มหาวิทยาลัยนี้อย่างเช่นทำไมต้องเป็นที่โตเกียวเทคทำไมต้องเป็นที่ประเทศญี่ปุ่น ทำไมต้องเป็นแลบนี้อะไรเงี้ยเราสามารถที่จะให้อะไรกับทาง มหาวิทยาลัยแล้วสามารถที่จะให้อะไรกับงานวิจัยตรงนี้ได้นะครับเราอาจจะต้องตอบการตอบคำถามในส่วนตรงนี้เนี่ยหนูอยากจะให้ไม่ใช่ว่าตอบแบบลอยๆอยากให้ตอบเป็นแบบเป็นรูปธรรมนะครับแล้วก็มันจะทำให้คำตอบของเราค่อนข้างมีน้ำหนักมากขึ้นแล้วก็ เมื่อคณะกรรมการเห็นภาพว่าเราเนี่ยมีการวางแผนมีเป้าหมายที่ชัดเจนแล้วเนี่ยโอกาสที่จะรับเราเข้าไปเป็นนักศึกษารวมถึงให้เราได้มีโอกาสในการเป็นแคนดิเดตในการรับทุนเนี่ยก็ค่อนข้างที่จะสูงเลยทีเดียวนะครับเพราะฉะนั้นก็ขอให้ทุกคนที่ผ่าน first screening ในส่วนของเอกสารอะไรเรียบร้อยแล้วแล้วก็มีนัดวันสัมภาษณ์อะไรแล้วก็พยายามเข้านะครับเป็นกำลังใจให้สู้ๆต่อไปนะครับกัมบัติกุดาไซนะครับโอเคสำหรับ เอ่อในช่วงนี้นะครับที่ โตเกียวเอ่อ เอาเรื่องอะไรดีเรื่องสภาวะคนที่ออกไปข้างนอกกันก่อนดีกว่าแล้วกันเนาะเพราะว่าเมื่อกี้หนุ่ยก็เพิ่งออกไปซื้อของมานะครับประจำสัปดาห์นะตอนแรกว่าจะไม่ออกไปซื้อแล้วแต่ว่าเอ่อพวกผลไม้อะไรพวกนี้จะหมดนะครับก็เลยไปซื้อเก็บไว้สักหน่อยนึงอะไรอย่างนี้ก็เลยออกไปนะครับออกไปก็ช่วงนี้ สภาพบรรยากาศคนจะ ไม่ได้เยอะมากนะครับแต่ก็ไม่ได้น้อย <laughs> ไม่ได้เยอะมากแต่ก็ไม่ได้น้อยในส่วนของร้านค้าต่างๆเนี่ยค่อนข้างที่จะปิดอย่างรวดเร็วมากๆนะครับเพราะว่าตอนที่หนุ่ยออกไปเนี่ยน่าจะประมาณสี่โมงกว่าๆเกือบห้าโมงอะไรอย่างนี้ช่วงนั้นก็คือร้านเนี่ยปิดไปหลายร้านมากๆเลยนะครับก็คือแบบปิดมืดเลยนะครับเอ่อ Starbucks ที่อยู่ใกล้ๆเนี่ยหนุ่ยก็ไม่แน่ใจว่าเขาปิดเพราะว่าเอ่อ ปิดเร็วหรือว่าปิดเพราะว่ามีผู้ติดเชื้ออะไรอย่างนี้หรือเปล่าพบใครติดเชื้อแถวนั้นหรือเปล่าหนุ่ยไม่แน่ใจเหมือนกันนะครับ ก็ อันนี้ก็เรียกว่าเป็นมาตรการนะที่ทางโตเกียวตอนนี้เขาก็ ขอความร่วมมือนะครับกับทางร้านค้าต่างๆให้ให้ปิดเร็วหน่อยอะไรอย่างนี้แล้วก็รวมถึงร้านที่ขายเกี่ยวกับพวกแอลกอฮอล์อะไรอย่างนี้ก็อาจจะต้องแบบปิดเร็วกว่านั้นอีกอะไรอย่างนี้นะครับก็จะประมาณนั้นนะครับสำหรับใครที่จะแบบออกไปซื้อของออกไปรับประทานอาหารข้างนอกก็อาจจะต้องวางแผนนิดนึงนะเพราะช่วงนี้เขาปิดค่อนข้างที่จะไวมากๆเลยนะครับแต่ส่วนของหนุ่ยเองก็คงไม่มีปัญหาอะไรนะครับเพราะว่าหนุ่ยก็ทำกับข้าวทำอาหารที่บ้านอยู่แล้วนะครับแล้วก็มีเสบียงอะไรต่างๆค่อนข้างที่จะพร้อมนะครับสำหรับใครที่อาจจะเป็นห่วงนะในช่วงนี้ว่าหนุ่ยอยู่ได้ไหมโอเคไหมอะไรอย่างเงี้ยก็คือตอนนี้โอเคดีนะครับแล้วก็ทุกอย่างพร้อมเพรียงมากมีเสบียงพร้อมที่บ้านแล้วก็ตอนออกไปข้างนอกก็มีการเรียกว่าป้องกันอย่างเต็มที่อะเนาะมีใส่ถุงมือนะครับถุงมือกันหนาวด้วยแล้วก็กันพวกโควิดอะไรนี้ด้วยใช่ไหมแล้วก็ใส่เสื้อคลุมอะไรพวกนี้ใส่แมสปิดปากแล้วก็กลับมาก็คืออาบน้ำทันทีก่อนที่จะทำภารกิจอะไรต่างๆต่อไปเนาะครับก็ขอขอบคุณทุกคนที่แสดงความเป็นห่วงมาณที่นี้ด้วยนะครับสำหรับท่านใดนะครับอยากจะให้หนุ่ยพูดเกี่ยวกับแชร์เกี่ยวกับเรื่องอะไรใน Thossaporn Story Podcast หรือว่า Nui san in Tokyo หรือว่าคลิปวิดีโออื่นๆก็แล้วแต่นะครับก็สามารถที่จะคอมเมนต์หรือว่าทักทายมาบอกกันได้นะครับถ้ามีคำถามอะไรก็สามารถที่จะเขียนมาได้เช่นกันนะครับ แล้วก็ต้องขอขอบคุณทุกคนที่ติดตามรับชมรับฟังมาถึงตอนนี้นะครับในทุกช่องทางไม่ว่าจะเป็นทาง Anchor Podcast Google Podcast นะครับหรือว่า Spotify หรือว่าช่องทางอื่นๆอีกมากมายรวมถึง YouTube นะครับที่ตอนนี้มีผู้ติดตามค่อนข้างที่จะเยอะมากเลยนะครับต้องขอขอบคุณที่ทุกท่านติดตามมาณที่นี้ครับและพบกันใหม่ใน episode ต่อไปนะครับในทุกๆช่องทางนะครับ ใน episode Thossaporn Stories Podcast นะครับ แล้วเจอกันใหม่ ใน episode ถัดไปครับสำหรับวันนี้ต้องลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับบ๊ายบาย